สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูศศินิพานนะคะ ในช่วงของห้องเรียนนาฏศิลป์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชานาฏศิลป์คุณครูจะมาสอนเรื่องการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง แต่สำหรับจะเป็นพื้นเมืองของภาคไหน เราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักการแสดง นาฏศิลป์พื้นเมืองของแต่ละภาค เรามาฟังเนื้อหากันก่อนนะคะว่า การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองของไทยเรามีอะไรกันบ้าง และมีความหมายไว้ว่าอย่างไร การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองเป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่วัฒนธรรม ประเพณีของคนในท้องถิ่นนั้นๆค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละท้องถิ่นที่มีการสอดแทรก วัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละท้องถิ่น ไว้ในการแสดง การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองแต่ละภูมิภาคจะมีการแสดงที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ค่ะ การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้รู้จักกัน คือการแสดงนาฏศิลป์ ที่สะท้อนให้เห็นชีวิตของคนชาวพื้นเมืองนั่นเอง หรือชาวภาคเหนือ การแสดงเหล่านี้นะคะก็จะสะท้อนวิถีชีวิตของคนภาคเหนือที่มีลักษณะนุ่มนวล อ่อนหวาน การแสดงที่เกิดขึ้นก็จะมีลักษณะที่อ่อนช้อย งดงาม เช่นการฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนสาวไหม และเป็นการแสดงที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมประเพณีของภาคเหนืออีกด้วยค่ะ แสดงฟ้อนเล็บ การแสดงฟ้อนเล็บ คือการแสดงที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของภาคเหนือ ที่มีท่าทางอ่อนช้อยงดงาม มีความพร้อมเพรียง นิยมแสดงกันเป็นหมู่ เครื่องแต่งกาย นุ่งผ้าซิ่น เสื้อแขนกระบอกยาว ห่มสบาย เกล้ามวยผม ติดดอกไม้ ห้อยอุบะ โอกาสในการแสดงจะแสดงในเวลาที่เราต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ ต่อไป ฟ้อนเล็บ อุปกรณ์ของการแสดงฟ้อนเล็บนะคะก็คือ เล็บทองเหลืองค่ะ นิ้วมือทุกนิ้วจะสวมเล็บทองเหลืองยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง เช่น ปี่ ฆ้อง กลองแอว นักเรียนก็จะเห็นตัวอย่างกันแล้วนะคะว่า การแสดงฟ้อนเล็บจะใช้อุปกรณ์การแสดงคืออะไร ฟ้อนสัก ฟ้อนสาวไหมเป็นการแสดงที่เกี่ยวกับการปั่นฝ้าย ทอผ้า ลีลาการฟ้อน หรือลีลาท่าฟ้อนจะเกี่ยวกับการม้วน ไหม สาวไหม ด้วยท่าทางต่างๆ และ ทอเป็นผืนผ้า มีลีลาที่อ่อนช้อยสวยงาม เครื่องแต่งกาย การแต่งกายจะแต่งกายแบบพื้นเมืองนุ่งผ้าซิ่น สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มสบาย ผมเกล้ามวยประดับดอกไม้ค่ะ โอกาสในการแสดงจะแสดงในเทศกาลต่างๆ หรืองานนักขัตฤกษ์ ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนสาวไหมนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงก็จะมี สล้อ ซอ ซึง การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง การแสดงพื้นเมืองภาคกลางส่วนใหญ่จะแสดงที่มีความสนุกสนาน เพราะวิถีชีวิตของคนภาคกลางเป็นคนรักความสนุกสนาน เช่น การรำกลองยาว การแสดงลำตัด อีกทั้งคนภาคกลางค่ะ จะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ การแสดงบางประเภท จะเป็นประเภทที่ เกี่ยวข้องกับอาชีพ เช่น ระบำชาวนา เต้นกำรำเคียว ซึ่งสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรม ความเป็นอยู่และประเพณีของคนภาคกลางได้อย่างดีค่ะ รำกลองยาว หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ารำเถิดเทิง รำกลองยาว รำเถิดเทิง เป็นการแสดงที่ใช้กลองยาวหลายๆใบ พร้อมกับเครื่องตีที่ใช้ประกอบจังหวะ มีท่าทางการรำหลากหลายท่า เป็นการแสดงที่สนุกสนาน เครื่องแต่งกาย ผู้ชายก็จะนุ่งกางเกงขาสามส่วน ทรงกระบอกคลุมเข่า สวมเสื้อคอกลม แขนสั้น ผูกผ้าคาดเอว ผ้าคาดศีรษะ พร้อมกับสะพายกล้อง ยาวด้านข้าง ผู้หญิง นุ่งผ้าซิ่น สวมเสื้อแขนยาว หรือแขนกระบอก ห่มสบาย ผมด้านข้างก็จะตั้งกระบังหน้า ทรงผมนะคะ ด้านหลังก็จะปล่อยให้ยาวค่ะ และก็จะทัดดอกไม้ไว้ข้างซ้าย โอกาสในการแสดง จะแสดงในเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลสงกรานต์หรือเข้าพรรษา เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงก็จะมีฉิ่ง ฉาบ โมง กลองยาว เต้นกำรำเคียว เต้นกำรำเคียวเป็นการแสดงที่เกี่ยวกับเกษตรกรรม คือการทำนา ที่แสดงถึงความสามัคคีของคนไทย ในการช่วยกันทำงาน มีการขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วย เรียกว่าการลงแขก เต้นกำรำเคียวเป็นการร้องตอบโต้กันระหว่างชายหญิง เนื้อเพลงจะเกี่ยวกับการเกี้ยวพาราสี ไม่มีการกำหนดเนื้อเพลงหรือจำนวนผู้เล่นที่แน่นอนค่ะ โอกาสการแสดง จะแสดงในบนเวทีนะคะ ในเทศกาลต่างๆเช่นกัน เช่นการร้องในท้องนา ก็สามารถร้องได้ค่ะ แต่สมัยนี้นะคะ เขาก็จะร้องกันใน หรือบนเวทีนั่นเอง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงค่ะ ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบนะคะ ก็จะมีการร้องตอบโต้และก็มีลูกคู่ร้องรับเอ็นนั่นเองค่ะ งานชิ้นที่ 3 วิชานาฏศิลป์ค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะเลือกชุดการแสดงที่นักเรียนชอบ มา1ชุดการแสดงนักเรียนเลือกจากวิดีโอที่คุณครูแนะนำกันเข้ามานะคะ นักเรียนเลือกได้เลยว่านักเรียนชอบชุดการแสดงของภาคไหน และเป็นชุดการแสดงอะไร อย่าลืมนะคะว่ามีภาคเหนือกับภาคกลางให้นักเรียนได้เลือก นักเรียนสามารถสร้างรูปแบบผลงานหรือแผนผังความคิดนะคะ ลงในกระดาษ A4 แล้วก็ส่งผลงานให้คุณครูในกลุ่มชั้นป.5 เหมือนเดิมค่ะ หากนักเรียนนะคะไม่ทราบว่าแผนผังความคิดนั้นทำอย่างไร ให้นักเรียนไปดูตัวอย่างได้จากหนังสือ วิชาศิลปะหน้า 190 คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนไว้แล้วค่ะ นักเรียนเนี่ยก็สามารถดูตัวอย่างได้จากหนังสือหน้า 190 ได้เลยนะคะจบแล้วค่ะนักเรียนกับการแสดงพื้นเมือง วันนี้คุณครูมาแนะนำการแสดงให้นักเรียนมา2ภาคด้วยกันก็คือภาคเหนือและก็ภาคกลางสำหรับ EP หน้าจะเป็นภาคอะไรนักเรียนคงจะทายถูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาหาเนื้อหาที่สนุกสนานและก็มีวิดีโอมาให้นักเรียนได้รู้จักกันด้วยสำหรับ EP นี้คุณครูเพียบต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ